波泼摩佛的特那勒，咯科呵，叽叽西，支持是日子子四，支持是日子子四。这是汉语声母歌，好朋友一起唱歌。啊我鹅，一无语，这是汉语韵母歌。啊我鹅，一无语，啊我鹅，一无语，这是汉语韵母歌，好朋友一起唱歌。
同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วิชาภาษาจีนวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องพินอีพิน การผสมเสียงค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ打开书第三页打开书第三页เด็กๆเปิดแบบเรียนไปหน้าที่3นะคะ เชิงเตี้ยว เชิงเตี้ยวคือเสียงวรรณยุกต์ค่ะ เสียงวรรณยุกต์คือการเปลี่ยนแปลงของระดับเสียงสูงต่ำในการออกเสียง เสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนจะมีทั้งหมด4เสียงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเสียงที่1กันเลยนะคะ เสียงที่1เมื่อเทียบกับวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะเหมือนกับเสียงสามัญค่ะ เช่น ปา เสียงที่2เมื่อเทียบกับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะเหมือนกับเสียงจัตวาค่ะ เช่น ป๋า เสียงที่3เมื่อเทียบกับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะเหมือนกับเสียงไม้เอกค่ะ เช่น ป่า เสียงที่4เมื่อเทียบกับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะเหมือนกับเสียงไม้โทค่ะ เช่น ป้า ก็จะได้ปา ป๋า ป่า ป้า 4เสียงค่ะ打开书第8页打开书第8页เด็กๆเปิดแบบเรียนไปหน้าที่8นะคะ พินอีพินมาผสมเสียงกันค่ะ พยัญชนะตัวปัวกับสระโอค่ะ ปัวโอโป เดี๋ยวเรามาดูเสียงที่หนึ่งเลยนะคะ โป เสียงที่สองค่ะ โป เสียงที่สามค่ะ โป เสียงที่สี่ค่ะ โป้ เราก็จะได้โป โป โป โป้ ต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวเลอผสมกับสระอัวค่ะ เสียงที่หนึ่งลัว เสียงที่สองหลัว เสียงที่สามหลัว เสียงที่สี่ลั่ว เราก็จะได้ลัว หลัว หลัว ลั่ว ต่อไปค่ะ ตัวพัวค่ะ กับสระอิงค่ะ พัวอิง พิง พิง ผิง ผิง พิ่ง เสียงที่หนึ่งค่ะ พิง เสียงที่สอง ผิง เสียงที่สาม ผิง เสียงที่สี่ พิ่ง เราก็จะได้พิง ผิง ผิง พิ่งค่ะ ต่อมาค่ะ พยัญชนะตัวมัว ผสมกับสระอาง มัวอาง มาง เสียงที่หนึ่งค่ะ มาง เสียงที่สองค่ะ หมาง เสียงที่สามค่ะ หม่าง เสียงที่สี่ค่ะ ม่าง ก็จะได้มาง หมาง หม่าง ม่าง ต่อมาค่ะ ตัวเกอผสมกับสระอัวค่ะ เสียงที่หนึ่งค่ะ กัว เสียงที่สองค่ะ กัว เสียงที่สามค่ะ กัว เสียงที่สี่ค่ะ กั้ว กัว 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 กั้ว ต่อมานะคะ เรื่องของการผสมเสียงเราจบกันไปแล้ว เราชื่อจะสอนเรื่องการทักทายให้เพิ่มเติมนะคะตาจาวฮูก็คือการทักทาย เดี๋ยวเราชื่อจะสอนเพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เราไปกันที่คำศัพท์นะคะ เชิงฉือแปลว่าคำศัพท์นะคะ ให้นักเรียนฝึกออกเสียงคำศัพท์ที่กำหนดให้ ไปเรียนกันเลยค่ะ เดี๋ยวออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะหนีฮาว หนีฮาว หนีฮาวแปลว่าสวัสดีค่ะ ใจเจี้ยน ใจเจี้ยน ใจเจี้ยนแปลว่าพบกันใหม่ค่ะ 对不起对不起对不起แปลว่าขอโทษค่ะ 没关系没关系แปลว่าไม่เป็นไรค่ะ 谢谢谢谢แปลว่าขอบคุณค่ะ不客气不客气แปลว่าไม่ต้องเกรงใจค่ะ 你们好你们好แปลว่าสวัสดีพวกคุณ老师好老师好แปลว่าสวัสดีคุณครู同学们好同学们好แปลว่าสวัสดีนักเรียนทุกคน早上好早上好แปลว่าสวัสดีตอนเช้า下午好下午好แปลว่าสวัสดีตอนบ่าย晚上好晚上好แปลว่าสวัสดีตอนเย็น晚安晚安แปลว่าราตรีสวัสดิ์ มาดูบทสนทนากันนะคะ 你好你好แปลว่าสวัสดีค่ะ你叫什么名字你叫什么名字แปลว่าคุณชื่ออะไร我叫แปลว่าฉันชื่อผิงผิงแปลว่าฉันชื่อผิงผิง我แปลว่าฉันเจียวแปลว่าชื่อแล้วตามด้วยชื่อตัวเองได้เลยค่ะ很高兴认识你很高兴认识你แปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก我也很高兴认识你我也很高兴认识你แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ下午好下午好แปลว่าสวัสดีตอนบ่าย老师下午好老师下午好แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายค่ะคุณครู你好吗你好吗แปลว่าสวัสดี แปลว่าเธอสบายดีไหม你好สองคำนี้ถ้าไม่มีมาแปลว่า สวัสดี แต่ถ้าเป็น你好吗แปลว่าเธอสบายดีไหม我很好谢谢我很好แปลว่า สบายดี 谢谢แปลว่า ขอบคุณ再见再见แปลว่าไว้พบกันใหม่ เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบกันนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่ นี่ฮาวแปลว่าอะไรคะ A หรือ B หรือ C นี่ฮาวแปลว่าสวัสดี ต่อมาค่ะ ตี้เออร์ข้อที่2สวัสดีตอนเช้า เจ้าช่างห่าว เซี่ยวูห่าว หรือว่าหวานช่างห่าว A B C ข้อไหนคะ ข้อ A นะคะ เจ้าช่างห่าวแปลว่าสวัสดีตอนเช้า ขอบคุณ你好谢谢你好吗 A หรือ B หรือ C คะ A คือ你好 B คือเซี่ยเซี่ย C คือ你好吗ข้อนี้ตอบข้อ B นะคะเซี่ยเซี่ย ต่อมาค่ะ ตี้ซื่อข้อที่4นะคะ ข้อใดหมายถึง你好吗 A ราตรีสวัสดิ์ B คุณชื่ออะไร C คุณสบายดีไหม ข้อนี้ตอบข้อ C นะคะคุณสบายดีไหม ตี้หูข้อที่5นะคะ ข้อใดหมายถึงเธอชื่ออะไร A ค่ะ你叫什么名字 B ค่ะ你好吗 C ค่ะเซี่ยเซี่ย ตอบข้อ A นะคะ你叫什么名字แปลว่าเธอชื่ออะไร ต่อไปเรามาดูภาระงานวิชาภาษาจีนที่เราจะทำกันนะคะ อยู่ที่หน้าที่ 12 ค่ะ ข้อที่2นะคะ ฟังคุณครูพูดแล้วระบายสีสันทะอักษรพินอินที่ได้ยิน มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ เดี๋ยวเด็กๆฟังเหล่าชื่อ ออกเสียงเสร็จแล้วระบายสี พินอินที่ได้ยินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่1กันเลยค่ะ ตี้อี ตี้อีก็คือข้อที่1นะคะ พิง พิง เด็กๆระบายสีคำว่าพิงนะคะ ตี้เออร์ข้อที่2ค่ะ ข้อที่2คำว่าหมาง หมาง ตี้ซานข้อที่3ค่ะ กัว กัว ตี้ซื่อข้อที่4ค่ะ จู จู ตี้หวู่ข้อที่ 5 ค่ะ เหมย เหมย เดี๋ยวเด็กๆฟังอีกครั้งนะคะ ตี้อีข้อที่ 1 ค่ะ ทิ้ง ตี้เออข้อที่ 2 ค่ะ หมาง ตี้ซานข้อที่ 3 ค่ะ กัว ตี้ซื่อข้อที่ 4 ค่ะ จู ตี้หวู่ข้อที่ 5 ค่ะ เหมย ระบายสีคำที่เราชื่อออกเสียงนะคะ ในแต่ละข้อจะมีแค่คำเดียว ต่อมาแบบฝึกหัดที่ 3 ค่ะ จงเขียนและเติมเสียงวรรณยุกต์ เขาจะกำหนดพยัญชนะกับสระมาให้ดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ มีพยัญชนะตัวปัวแล้วก็สระโอนะคะ เราก็มาใส่เสียงทั้ง 4 เสียง ช่องที่ 1 จะเป็นเสียงที่ 1 ช่องที่ 2 จะเป็นเสียงที่ 2 ช่องที่ 3 จะเป็นเสียงที่ 3 ช่องที่ 4 จะเป็นเสียงที่ 4 ค่ะ เช่น โป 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 โปต่อมาข้อที่ 2 3 4 5 เด็กๆดูพยัญชนะแล้วก็สระนะคะ จับใส่กันแล้วก็เติมเสียงให้ทั้ง 4 เสียงเลย 再见 วิดีโอจบแล้วอย่าลืมทำการบ้านนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เซี่ยเซี่ย。